สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จ่าอ๊อฟศิลามีรถราคาถูกคุณภาพดีมานำเสนออีกเช่นเคยนะ นี่คันนี้นะครับ ราคาเบาๆเล้าใจเลย แสนนิดๆนะคันนี้แสนนิดๆเท่านั้น ที่จอดอยู่ตรงนี้ก็คือ Honda Civic โฉม FD นะครับ เครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้ปี 2008 นะ ราคาเบาๆนะ แสนนิดๆมาดูมาชมเลยนะครับนี่ไหมปะโทสาวกนะครับ สาวก Civic FD โฉมนางฟ้านะนี่นะครับ สวยมากนะครับ หน้าหลังเดิมนะ นี่ราคาแสนนิดๆเท่านั้น มาดูส่วนหน้านะครับ ฝากระโปรงเดิมนะเนี่ยตัวนี้นะครับ ฝากระโปรงเดิมกระจังหน้าเดิมกันชนหน้าเดิม ไฟหน้าเดิม สวยสุดๆ รถพร้อมใช้งานนะครับ เกียร์ออโต้ขับสบาย ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับนี่ไหมผู้ใดหาซีวิกนะครับฟ้าวมาเอาเด้อนี่งามคักงามแน่อีพออีแม่คันนี้นะครับเป็นสีเทานะ สีเทาบรอนซ์เงินนะครับ เผื่อใครดูไม่ชัดนะ นี่พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถเก๋งเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับ ราคาแสนนิดๆเท่านั้น ได้ Civic FD เลยนะ Civic FD นะครับ ปี 2008 คุณได้เนี่ยปะโทงามคักงามแน่อีพออีแม่นี่แม่โอ้ยสะอ่อนนะครับ มามามาฝ่ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นะครับอ้าวมา เดี๋ยวจะให้ดูให้ชมนะครับ รายละเอียดนี่มาดูกันเลยนะ นี่แม่ปะโทอ้าวเดี๋ยวขอเปิดรับแสงหน่อยนะครับ Honda Civic นะคันนี้นะครับ สวยมากนะ หน้าหลังเดิมเลยนะ นี่ สีสันรอบคันสวยงามนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยนะ ไม่เคยติดแก๊สนะคันนี้รับประกันการันตีเลยนะครับ ดูสภาพภายใน สภาพภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะ เบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับ เดี๋ยวเงียงไฟซอยก่อนมืด <laughs> นี่นะครับ เอ้าเนี่ยดูกันเลยเนี่ยนี่แม่ป๊อสภาพเบาะนะครับ เบาะเดิมตึงเป๊ะเลยไม่มีริ้วรอยนะ ไม่มีรอยขาดรอยย่นเลยนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาของเดิมโรงงานนะครับนี่แม่นี่สวยมากสวยมากนะดูเลขไมล์หน่อยนะครับ นั่น เลขไมล์นะครับดูเลย ไมล์แท้นะคันนี้นะครับ ไมล์แท้ 203,000นะปี 2008 ก็ถือว่าสมมาพาควรนะ แผงคอนโซลเดิมเพลงเพราะแอร์หนาวนะครับนี่เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุดนะ Honda Civic นะครับเนี่ยแสนนิดๆเท่านั้นนะ ใครหาอยู่รีบมาเลยนะ แผงประตูนะครับดูเนี่ยนะแผงประตูเดิมนะครับเนี่ยกระจกไฟฟ้าโรงงานใช้งานได้ปกติเลยนะครับ สวยมากสวยมากคันนี้งามคักงามเนี่ยนะครับนี่ไหมโอ้ยสะอ่อน <laughs> ดูน็อตเลยนะครับ น็อตประตูฝั่งขวาไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ตีงน็อตไม่ขยับนะดูเลยเนี่ย ตัวบนตัวล่างนะครับ อยู่สภาพคงเดิมเลยเนี่ยสติกเกอร์นะครับของเดิมโรงงานอยู่ครบนะ ต่อไปมาดูขอบประตูนะครับเนี่ยแกะดูนะครับนี่ไหมพูดนะเนี่ยเราแกะให้ดูให้ชมแบบนี้เลยนะครับรถของเรานะนี่เม็ดอาร์คขอบประตูนะครับ อยู่เดิมเลยรอยเว้ารอยบากเนี่ยสังเกตนะรอยเว้ารอยบากแบบนี้ของเดิมโรงงานนะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนี่ เนี่ยอยู่สภาพนี้นะสบายใจได้นะรถไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับคันนี้นะสวยมากได้เกียร์ออโต้นะครับ Civic FD นะ ปี 2008 นะครับนี่ไหมปะโทแสนกว่าบาทเท่านั้นนะแสนนิดๆเนี่ยคุ้มมากนะครับคันนี้นะผมว่าคุ้มนะ ได้รถเก๋งนะเกียร์ออโต้ขับสบายนะครับเนี่ยขับโก้ปานห้านผมเนี่ย <laughs> โก้ปานห้านเลยครับคันเนี่ยได้ Civic ขับเนี่ยนะครับมา ต่อไปมาดูเบาะนะครับเบาะแถวหลังนะ เนี่ยเบาะภายในเดิมนะครับเบาะภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะครับของเดิมโรงงานสะอาดตึงเป๊ะเลยคุณไหมไม่มีร่องรอยขาดย่นเลยนะเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานเลยนะสภาพเบาะนะครับสวยมากสวยมากนะ เนี่ยแผงประตูดูเลยนะครับเนี่ยแผงประตูเดิมเนี่ยนะครับผ้ากำมะหยี่เนี่ยปกตินะขาดหลุดหมดแล้วนะแต่เนี่ยอยู่คงสภาพเลยนะครับเนี่ยแม่ปะทั่วกระจกไฟฟ้านะครับเนี่ย มาดูขอบประตูเนี่ยประตูรถมีกี่บานนะครับแกะดูแบบนี้เลยนะเนี่ยเราแกะให้ดูให้ชมแบบนี้จริงๆนะพูดนะครับเดิมอีหลีอีพอยแม่นั่นไหมเบิ่งเอาเนี่ย เม็ดอาร์คนะครับดูเลยนะ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับเนี่ยรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบเลยพูดนะปะโทโอ้ยเดิมคักเดิมเนี่ยอีพอยแม่นะครับเนี่ยเฝ้ามาเอาเด้อ Civic นะครับเนี่ย Civic นะย้ำเลยนะ Civic แสนนิดๆนะครับเนี่ยป๊อดงามคัก ต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดูให้ชมสภาพห้องเครื่องมาดูกันเลยนะครับ นี่รถของเราจะให้ดูให้ชมแบบนี้จริงๆนะครับดูทุกส่วนที่สำคัญนะครับส่วนที่สำคัญเนี่ยเราดูนะแล้วก็รายงานข้อมูลนะครับเหมือนสมาชิกได้มาดูรถด้วยตัวเองเลยนะ มาดูสภาพห้องเครื่องนะครับดูเลย คันนี้นะครับสภาพห้องเครื่องเนี่ยดูนะเครื่องเดิมนะครับไม่เคยแกะไม่เคยถอดเครื่องยนต์เบนซินนะคันนี้เครื่องยนต์ 1.8 นะครับ140 แรงม้านะในเครื่อง iVTEC นะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันทนทานนะ iVTEC นะนี่บอกเลยดูสภาพเครื่องนะแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับคุณนะเบิ่งเอานี่ไหมปะโท โอ้ยงามอีหลีครับคันนี้ฝ้ามาเอาแสนนิดๆเนี่ยได้สภาพนี้คุ้มมากบอกเลยนะเนี่ยดูเลยนะครับดูซุ้มนะครับ ซุ้มขวาเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับดูนะเม็ดอาร์ค รอยซีลต่างๆของเดิมโรงงานนะครับดูน็อตฝากระโปรงนะครับนี่ให้ดูเลยน็อตฝากระโปรงเดิมนะน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะเราแจ้งเรารายงานนะครับน็อตเดิมฝาเดิมแต่ถอดเก็บสีนะ ไล่มาเลยนะครับเนี่ยฝากระโปรงขอบตะเข็บรอยเย็บเดิมนะครับถอดเก็บสีนะเราแจ้งนะครับให้ข้อมูลที่เป็นจริงเนี่ยเม็ดอาร์คนะครับอยู่เดิมนะสติกเกอร์เดิมยังอยู่ครบนะเนี่ยนะครับฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะครับแต่ถอดเก็บสีมาดูน็อตฝั่งซ้ายนะ น็อตเดิมฝาเดิมนะครับแต่ถอดเก็บสีเพื่อความสวยงามนะเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับซุ้มซอกดูเลยฝั่งซ้ายเนี่ยซุ้มซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะฝั่งซ้ายนะครับนี่ไหมปะทั่ว งามอิลินะครับคันนี้คานหน้าเดิมนะดูนะคานหน้าหมุดดุมนะครับเนี่ย ตัวอักษรตัวหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยของเดิมๆอยู่ครบเลยนะครับเนี่ยนี่ไหมคานหน้านะครับหม้อน้ำเดิมนะดูเลยเนี่ย นะ นี่นะครับนี่เป็นสภาพเนี่ยให้ดูให้ชมกันแบบนี้จริงๆนะคานหน้าหมุดดุมเดิมต่อไปติดเครื่องได้บาทที่เนี่ยนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันด้วยนะครับรถของเรานะ ให้ดูกันแบบนี้ชมกันแบบนี้พวกน่ะ สตาร์ทตึมครับผมสตาร์ทตึมนะเนี่ย นี่ นะครับมาฟังกันเลยนะ นี่นะครับสภาพเสียงเครื่องยนต์นะเครื่องแน่นๆเนี่ยดูนะ นี่ติดเครื่องแล้วนะครับเครื่องไม่มีสั่นนะเสียงเครื่องไม่มีเคกเนี่ยเครื่องนิ่งๆเลยนะดูเลยเนี่ยรับประกันการันตีนะไม่เคยติดแก๊สนะครับรถนะเนี่ยเครื่องยนต์นิ่งๆนะครับเครื่องไม่สั่นไม่โยกเนี่ยสบายใจหายห่วงได้เลยซูมตรงนี้หน่อยเนี่ยเลขเครื่องยนต์คมกิ๊บเลยพูดนะเห็นไหม พูดนะครับเห็นบ่ นี่นะครับสบายใจหายห่วงเลยนั่นเลขเครื่องยนต์ดูง่ายชัดเจนนะครับ นี่ดูส่องเข้าไปเดี๋ยว ส่องนี่ตรงนี้นะครับ แป้นด้านล่างนะครับอีกหนึ่งจุดนะเครื่องยนต์นะครับเนี่ย ข้างล่างนะครับเห็นไหมแป้นเนี่ย ข้างล่างตรงเห็นไหม ซูมเข้าไปนะครับหนู ตรงนู้นนะครับเนี่ยเลขเครื่องยนต์เนี่ยนะครับอีกหนึ่งจุดเนี่ยดูกันเลยคมกิ๊บนะครับ มาดูเครื่องนะครับตรวจสอบเนี่ยดึงแส้ขึ้นมาพูดอ่ะเมื่อเอานั่นไหม เนี่ยนะครับสภาพเครื่องยนต์นะไม่มีควันไม่มีไอนะครับน้ำมันไม่มีกระเด็นรับประกันการันตีเครื่องดีมากคันนี้เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เกียร์ออโต้รันดีไม่มีสะดุด รถสวยพร้อมใช้งานเลย Civic FD ปี 2008 ราคาแสนนิดๆนะครับคันนี้นะแสนนิดๆเท่านั้นเลย ต่อไปนะครับมาดูส่วนท้าย นี่ นะครับมาดูส่วนท้ายนี่นะครับตัวนี้เนี่ยหน้าหลังเดิมฝาท้ายนะครับดูเลยเนี่ยฝาท้ายเดิมนะฝาท้ายเดิมกันชนท้ายเดิมนะครับ มาดูห้องเก็บของกันหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพห้องเก็บของนะกว้างขวางเลยนะครับห้องเก็บของนะผู้หนาเบื้องเอาหน่อยแม่ปะทั่ว ดูมาดูเครื่องมือยางอะไหล่หน่อยนี่เครื่องมือนะครับมีนะยางอะไหล่มีให้พอป้านี่ดูยางอะไหล่หน่อย ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับดูแถบสีนะเนี่ย ยางอะไหล่นะครับถ้าของเดิมไม่เคยใช้งานเนี่ยจะมีแถบสีนะเนี่ยซูมหน่อยผู้ช่วยเนี่ยเห็นไหมนี่นะครับแถบสีเนี่ยยังไม่เคยแตะลงพื้นไม่เคยใช้งานนะครับอยู่เดิมๆเลยยางอะไหล่นะ คุ้มมากนะครับ มาดูแก้มหน่อยนะครับ แก้มด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับฝั่งขวาเราแจ้งนิดนึงนะครับตัวนี้มีการเก็บสีเก็บงานมานะเนี่ยฝั่งขวานะครับเนี่ยมีการเก็บสีเพื่อความสวยงามนะครับแต่เม็ดอาร์คยังอยู่นะดูนะเนี่ยเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะตะเข็บเดิมยังอยู่นะแต่เก็บสีมานะครับเก็บสีเก็บงานมานะมีการเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายเดิมนะ ฝาท้ายเดิมก็มีการเก็บสีให้นะครับ เราแจ้งเรารายงานนะครับ ฝาท้ายนะ ฝาท้ายเดิมโรงงาน แต่เก็บสีนะครับ มีงานเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อความสวยงามนะ นี่ฝั่งซ้ายนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะ แต่เก็บสีนะครับอ่ะมาดูขอบตะเข็บนะครับ แก้มซ้ายเนี่ยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบนะครับ ฝั่งซ้ายก็มีการเก็บสีเก็บงานมา เราแจ้งเรารายงานนะครับนี่นะเราไม่มีหมกเม็ดนะครับนี่รายงานสภาพจริงกันเลยเนี่ยนะจะมีร่องรอยการเก็บสีสาดสีนะครับ เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่เม็ดอาร์คเนี่ยเห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่นะตะเข็บเดิมยังอยู่นะครับ อันนี้นะเรารถมือสองนะครับ ก็มีการใช้งานเราก็เก็บสีเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยสภาพแบบนี้เลยสวยมากนะครับ สีเทาบรอนซ์เงินนะอ่ะมาดูฝั่งนี้นะครับ ดูรอบคันหน่อยนี่ สีสันรอบคันสวยเลยคันนี้ไม่มีริ้วรอยไม่มีตำหนินะครับ สีสันนะ สีเทาบรอนซ์เงินนะครับ Civic นะคันนี้เกียร์ออโต้มาดูภายในฝั่งซ้ายนะครับนี่ฝั่งซ้ายเนี่ยแผงประตูเดิมนะแผงประตูเดิมกระจกไฟฟ้า เบาะภายในเดิมนะครับ เบาะผ้ากำมะหยี่นะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ของเดิมโรงงานสีเทานะครับ สะอาดสวยเลยนะ ไม่มีร่องรอยนะพูดไหมป๊อดสวยมากสวยมากนะครับ ด้วยความเดิมนะ เนี่ยภายในเดิมๆเลย มาดูขอบประตูเนี่ยนะครับ ประตูกี่บานนี่แกะดูแบบนี้นะ เม็ดอาร์ครอยเว้ารอยบากนะครับพูดนะพูดไหมป๊าดอยู่เดิมเลยนะครับพุ่นเบิ่งเอารวดนั่นบ่ตัวกันนะครับนี่ไหมนี่สภาพนี้สบายใจได้เลยนะครับเนี่ย เม็ดอาร์คต้องอยู่นะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เราให้ดูให้ชมกันแบบนี้จริงๆนะครับรถของเรานะรายงานข้อมูลที่เป็นจริงมากที่สุดนะครับ ให้สมาชิกของเรานะ ได้รับทราบได้รู้ได้เห็นนะครับ สภาพรถแต่ละคันนะนี่เราก็จะแนะนำแบบนี้พาดูพาชมแบบนี้จริงๆนะครับ มาดูนะภายในนะครับ ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะ นี่นะครับ ดูกันเลย แผงประตูเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ แผงประตูเดิมเนี่ยอยู่คงเดิมเลยนะ ผ้ากำมะหยี่ไม่มีขาดไม่มีถลอกเลยนะ อยู่คงสภาพเลย กระจกไฟฟ้านะครับ คอนโซลเดิมเนี่ยคันนี้นะครับ ง่ายผมให้เบิ่งก่อนมีพรมให้ด้วยนะนี่เนี่ยมีพรมให้เลยนะครับ เนี่ยคอนโซลเดิมก็สวยนะ มีพรมนะครับ กันฝุ่นกันรอยนะเนี่ย อันนี้แถมให้เลยนะเนี่ยพรมตัวนี้นะครับ แพงด้วยนี่ นี่ไหมพูดนะครับ <laughs> งามอิหลีนะครับ ดูเบาะเลยนะเนี่ยเบาะเดิมๆนะครับเบาะเดิมๆเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทานะ สะอาดตึงเป๊ะเลยเกียร์ออโต้รันดีนะครับ ไม่มีสะดุดนะมาดูน็อตเนี่ย น็อตประตูฝั่งซ้ายเดิมนะน็อตเดิมไม่แกะไม่ถอดน็อตไม่ติงดูเลยนี่นะครับ ตัวบนตัวล่างเนี่ยนะครับมาดูเพจบัตรที่นี่นั่น นี่นะครับเพจ Honda นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเนี่ยเพจเดิมไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับของเดิมโรงงานเนี่ยติดมากับรถเลยนะ สวยมากสวยมากนะครับมาดู ขอบประตูเม็ดอาร์คฝั่งซ้ายนะครับดูเลยพูดอ่ะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับรอยเว้ารอยบากของเดิมอยู่ครบนะนี่ให้ดูกันแบบนี้นะครับรถของเราคุณไหมปะโท ปุ้ยนี่สวยมากนะ Honda Civic FD นะครับโฉมนางฟ้านะนี่นะ แสนนิดๆนะครับคันนี้นะแสนนิดๆมือหนึ่ง800,000 กว่าบาทคุณได้เนี่ย <laughs> มือหนึ่ง800,000 กว่าบาทนะแต่ตอนนี้เราขายแค่แสนนิดๆนะครับแสนต้นๆเลย มาดูภาษีเนี่ย ภาษีนะครับตุลานะตุลา68คุณนี่ปลายปีเลยนะภาษีนะใช้ยาวๆนะครับหลังคาสีสันสวยงามขอบตะเข็บรอยซีลเดิมนะ มาดูขอบกระจกหน่อยนะเนี่ย นี่นะครับผมอยากให้ดูเนี่ยขอบกระจก Civic นะส่วนใหญ่เนี่ยขอบยางตรงนี้แตกหายไปหมดแล้วแต่คันนี้ยังอยู่นะเนี่ยดูเลย ขอบยางขอบกระจกตรงนี้นะครับเนี่ยยังคงอยู่นะ ปกตินะครับ Civic จะเป็นรุ่นที่ กรอบแล้วก็แตก ง่ายมากนะเพราะว่ารถหลายปีนะแต่คันนี้ยังคงอยู่นะยังคงสภาพยังอยู่เลยสองฝั่งนะ ดูฝั่งนู้นด้วยนะครับ ขอบยางขอบกระจกเนี่ยนะครับ Civic เนี่ยดูเลยนะครับคันนี้ยังอยู่ครบเลยนะขอบยางขอบซีลเนี่ยนะครับ งามอีหลีคันนี้พูดนะสวยมากคันนี้นะครับ เฝ้ามาเอาเด้อผู้ใดก็ได้นะครับได้ Civic ขับโกโก้เลยนะคันนี้นะครับราคาเบาๆเล้าใจแสนนิดๆเท่านั้นนะ Civic FD เกียร์ออโต้ปี 2008 นะครับคันนี้นะ อ่ะ มานะครับ นี่นะครับนี่เป็นสภาพที่เราพาดูพาชมกันแบบนี้รายงานสภาพนะครับส่วนที่สำคัญย้ำกันอีกครั้งนะสำหรับรถคันนี้นะครับรถเก๋งเกียร์ออโต้ขับสบาย Honda Civic โฉม FD นะครับเครื่องยนต์ 1.8 เกียร์ออโต้ปี 2008 นะราคาแสนนิดๆนะครับแสนนิดๆเท่านั้นใครที่ดูแล้วชอบที่ดูแล้วสนใจโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ 0956698777 0956698777 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วยแยกเคียมห้วยทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะสำหรับรีวิวนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ